ใครทำใครได้ ใครกินใครอิ่ม ใครตัดได้ก็เรียกว่าเพาะไม่ขึ้น ใครได้พระสัมมาสัมพุทโธไว้ในตน ก็คงได้ผลสมความปรารถนา กราบคุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติม สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้มาพูดคุยนะครับ ในท้องเรื่อง ถ้าใจกล้าให้ว่าก่อนนอนนะครับ ในหมู่ของผู้ที่นับถือคุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติมนั้น ก็ส่วนใหญ่ก็จะรู้จักพระคาถาพระฉิมพลีของคุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติมเป็นอย่างดีนะครับ แต่สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ๆนะครับ ก็อาจจะยังไม่รู้จักดีนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องนี้นะครับ พระคาถาพระฉิมพลีนะครับ เป็นคาถาที่คุณแม่เนี่ยได้มาในสมาธินะครับ คุณแม่บอกว่าพระอินทร์นะครับ ท่านมอบให้นะครับ และท่านก็บอกให้ลูกๆเนี่ยจดเอาไปท่องกันนะครับ ในวันที่ 6 ธันวาคม ปี 2500 นะครับ คุณแม่ได้ให้คาถานี้มานะครับ พระคาถาเนี่ยมีดังนี้ครับ นะชาลิติ ฉิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัตถามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม ถ้าเกิดว่าเราท่องให้ตัวเองเนี่ยให้ท่องว่าภวันตุเม แต่ถ้าเกิดเราท่องให้คนอื่นนั้นน่ะให้ท่องลงท้ายว่าภวันตุเตนะครับ ท่องให้คนอื่นหมายความว่ายังไง ก็เหมือนพระท่านท่องให้เราอะเวลาพระท่านสวดนะเห็นไหมท่านจะท่องลงภวันตุเต แล้วเวลาท่องนะครับท่องคาถาเนี้ยให้ท่องตามกำลังวันนะครับกำลังวันเนี่ยมันเป็นเรื่องของทางโหราศาสตร์นะครับ ก็เขากำหนดไว้ดังนี้นะครับวันอาทิตย์ 6 วันจันทร์ 15 วันอังคาร 8 วันพุธ 17 วันพฤหัส 19 วันศุกร์ 21 วันเสาร์ 10 นะครับ ก็หมายความว่า ตอนนี้เราอยู่ในวันไหน เราท่องตามกำลังวันก็คือท่องเท่านั้นจบนะครับ อย่างเช่นถ้าวันนี้นะครับเป็นวัน ศุกร์นะครับก็ท่อง21จบนะครับ พรุ่งนี้เป็นวันเสาร์ก็ท่อง10จบนะครับก็ไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ เป็นสิ่งที่ ทุกท่าน น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาพูดในอีกแง่มุมหนึ่งนะครับ ก็คือในหนังสืออนุสรณ์ของคุณแม่เนี่ยนะครับ มันจะมี บันทึกไว้เรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือบันทึกเรื่อง คำอธิษฐานความตั้งใจเมื่อสร้างศิลาน้ำแล้วนะครับ บันทึกไว้ในวันที่2กรกฎาคมพุทธศักราช 2501 นะครับ ในข้อที่7เนี่ย ท่านบันทึกไว้ดังนี้นะครับ ผมจะอ่านให้ฟังนะครับเพื่อที่ว่าจะได้ไม่ตกหล่นตัวหนังสือนะครับ ข้อที่5ขออภัยนะครับเป็นข้อที่5ว่าไว้ในอักษร จะอยู่ดีกินดีไม่มีอาวรณ์ อย่าทุกข์ร้อนไปเลยไม่เคยการ เพราะการอธิษฐานเป็นการช่วย ท่านต้องรวยทุกท่าน ให้หมั่นว่าพระคาถาที่ให้ไว้ จะได้รวยช่วยท่านนะ ถ้าใจกล้าให้ว่าตอนก่อนเข้านอนก็ได้ ให้ครบตามกำลังวันทุกๆวัน จะเห็นผลทันตา หาสตางค์ได้ร่ำรวย ช่วยตนทุกคนไป นี่นะครับ ในบันทึกเนี่ย บันทึกไว้แบบนี้นะครับ ถ้าใจกล้านะครับ ให้ว่าตอนก่อนเข้านอนก็ได้ ให้ครบตามกำลังวัน ทุกวันทุกวันนะครับ ผมมาอ่านเจอตรงนี้นะ ผมก็มาคิดว่า ทำไมต้องว่าตอนก่อนเข้านอน นะถ้าใจกล้าให้ว่าตอนก่อนเข้านอนเนี่ย อันเนี้ยผมวิเคราะห์ด้วยตัวผมเองนะ ทุกท่านฟังแล้วก็พิจารณานะครับ จะ เห็นแตกต่างกันไปหรืออะไรไงก็ ไม่เป็นไรนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ คำพูดเนี่ย ถ้าใจกล้าเนี่ยมันเหมือนแบบ เหมือนเอ๊ะ ทำไมถ้าขี้ขลาดหรืออะไรมันไม่ได้หรือยังไงเนี่ยมันแปลกๆใช่ไหมครับ ผมอะนึกถึงเหมือนเด็กๆนะครับ เหมือนเวลาที่ เรายอเด็กอะครับคือเหมือนแบบ ถ้าหนูอยากเป็นคนเก่งเป็นคนดีเป็นคนกล้าหาญ หนูต้องช่วยพ่อแม่ทำงานนะต้องตั้งใจเรียนนะ เนี่ยเหมือนที่เราแบบยอเด็กครับอันนี้ก็เหมือนกันเหมือนคุณแม่ท่านแบบว่า ถ้าใจกล้า ให้ว่าตอนก่อนเข้านอนนะ ใจกล้าไหมกล้าไหม ถ้ากล้าต้องว่าตอนก่อนเข้านอนนะ เนี่ยเหมือนยอให้ลูกๆเนี่ย ทำตามที่ท่านว่านะ ทีนี้ ให้ว่าตอนก่อนเข้านอนเนี่ย มันมีเหตุผลอะไรนะ ผมว่านึกถึง หลวงปู่ดู พรหมปัญโย หลวงตาม้าวิริยทโลแล้วก็ หลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุงนะ คือท่านเหล่านี้ผมก็นับถือท่านนะแล้วก็ อ่านธรรมะแล้วก็อ่านวิธีปฏิบัติอะไรต่างๆของท่านมา ท่านจะสอนตรงกันนะคืออย่างหลวงปู่ดูเนี่ยท่านจะพูดว่า ในระหว่างวันเนี่ยให้เราภาวนาไตรสรณคมเนี่ย เป็นการเกลี่ยจิตของเรานะเพราะว่า ถ้าพอตกเย็นเนี่ย ไป นั่งกรรมฐานเลยเนี่ย จิตมันฟุ้งมาทั้งวันเนี่ยบางทีมันเอาลงยากมันสงบยาก ท่านจึงให้ว่าไตรสรณคมนะ ตามแบบของวัดสแกเนี่ยเขาจะว่าอย่างนี้นะ ให้ภาวนาทั้งวันเนี่ยเกลี่ยจิตไปเรื่อยๆนะ แล้วก็หลวงตาม้าท่านก็บอกว่าคือเวลาเรานอนเนี่ย ให้สวดจักรพรรดิไป ให้อารมณ์อยู่กับ คำสวดหรืออะไรเงี้ย จิตจะได้ไม่ฟุ้งซ่านนะ ท่านก็สอนอย่างนี้นะ แล้วหลวงพ่อพระมหาวีระเนี่ยหลวงพ่อพระราชพรหมยานเนี่ยท่านก็สอนว่า ให้ลูกๆเนี่ย เวลานอนเนี่ยให้ภาวนาพุทโธนะ พุท โธ คือภาวนาไปเนี่ย จนหลับไปเนี่ย คือ ท่านบอกว่าเหมือนกับว่า เวลาเราภาวนาไปเนี่ยแล้วเราหลับไปเนี่ย จิตอ่ะมันจะเหมือนอยู่ในฌาน ถึงเราหลับเนี่ยจิตมันยังภาวนาอยู่ มันจะทำให้เหมือนกับว่า ถึงนอนเนี่ย มันก็ภาวนาอยู่ท่านบอกถ้าตายไปในระหว่างหลับเนี่ย ก็จะได้ไปอยู่ในที่สูงๆนะเพราะว่าจิตมันอยู่ในอารมณ์ของการปฏิบัติ นะครับ ผมก็ เอามาคิดดูนะคือแบบ บางทีคุณแม่ท่านอาจจะ คล้ายๆอย่างนี้ก็ได้นะอันนี้ผมวิเคราะห์นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่คุณแม่ท่านบอกว่า ถ้าใจกล้าให้ว่าตอนก่อนเข้านอนก็ได้เนี่ย ผมทำอย่างนี้คือเวลาเรา จะนอนเนี่ย ปกติทุกคนน่ะ ก็ส่วนใหญ่นะ ก็แบบจะนอนก็หมอนใช่ไหม แล้วก็กราบพระก่อนนอนอ่ะ ก็ ปุ๊บพอจะนอนเนี่ย เราก็ปุ๊บตั้งนะโมนะโมสามจบ แล้วก็ใครจะสวดอะไรก็แล้วแต่นะแต่ส่วนมากก็ อรหังสัมมาใช่ไหมครับแล้วก็ สามครั้งเงี้ยปุ๊บ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้แล้วทีเนี้ย ต่อด้วยคาถาพระฉิมพีนะ ก่อนจะว่าคาถาพระฉิมพีเนี่ย ก็นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นึกถึง พระศิวลีนะครับ ท่านเป็นสาวกเป็นพระอรหันต์นะครับแล้วเราก็กล่าวถึงชื่อของท่านนะ แล้วก็นึกถึงคุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติมนะครับที่ท่านเป็นผู้มอบคาถานี้ แล้วก็นึกถึงท่านพระอินทร์หรือท้าวสักกะเทวราชนะครับ ซึ่งเป็นผู้นำคาถานี้มามอบ ให้คุณแม่บุญเรือนอีกทีหนึ่งครับ พอนึกตั้งมั่นดีแล้วนะ สวดสบายๆนะ เราก็สวดไปนะชาลิติฉิมพาลีจะมหาเถโร เราก็ว่าไปในวันนั้นเนี่ย กำลังวันเท่าไหร่ เราก็สวดไปเท่านั้นจบใช่ไหมครับ พอสวดจบเสร็จแล้วเนี่ยก็กราบพระทีเนี้ยสำหรับผมนะ เวลานอนอ่ะ พอเราสวดเสร็จเราล้มตัวลงนอน ปกติเวลานอนอ่ะจะนอนหงายหรือนอนตะแคงอะไรก็แล้วแต่นะ ผมก็บางครั้งก็นอนหงายบางครั้งก็นอนตะแคง พอล้มตัวลงนอนเสร็จปุ๊บนะผมโพกผมผ้าหรืออะไรก็ตาม ก็ ผมบางทีผมก็จับ รูปคุณแม่ในเงี้ยแล้วก็ สวดต่อนะครับ สวดคาถาพระฉิมพีต่อนะครับ หรือบางทีเนี่ยก็อาจจะเอามือวางไว้บนหน้าอกหรือวางไว้ข้างตัวก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าท่านอนของท่านน่ะ ที่ท่านสะดวกนะแล้วก็ท่องต่อผมก็ท่องต่อนะ แล้วก็ท่องไปเนี้ยนะชาลิติฉิมพาลีจะมหาเถโร ท่องไปเรื่อยๆครับจน หลับไปเลย หลับไปตอนไหนก็ไม่รู้อ่ะ เราไม่ต้องไปฝืนว่าจะต้องท่องให้จบหรืออะไรไม่ต้องครับท่องให้สบายๆปล่อยใจนะครับให้ใจอยู่กับคำท่องนะ นะชาลิติเนี่ยท่องไปแล้วมัน ปุ๊บหลับก็ หลับไปเลยนะครับ ใจมันก็น่าจะอยู่กับคาถานะ เหมือนใจก็อยู่ในการสวดอะไปทั้งคืนแล้วเรานอนกี่ชั่วโมงอะ มันก็จิตมันก็จะอยู่อย่างนั้นนะ แต่ว่าแรกๆอะ ถ้าทำแรกๆมันก็อาจจะยัง มันไม่คุ้นเคยนะบางทีสวดไปเดี๋ยวก็นึกเรื่องนู้นเดี๋ยวก็นึกเรื่องนี้ไม่เป็นไรแล้วก็ดึงกลับมา พอลืมหันไปคิดเรื่องนู้นเดี๋ยวพอมันนึกได้ดึงกลับมา ทำอย่างเงี้ยครับ ทำไปเรื่อยๆทำทุกวันทุกวันนะแล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆชำนาญขึ้นนะ แล้ว ถ้า ถ้าจิตดีๆนะ แบบ จิตมันดีๆ อารมณ์ตอนนั้นมันดีๆนะ ท่านจะรู้เลยว่าแบบบางครั้งนะ พอเราสวดไปเนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราไม่รู้หรอกว่า เราหลับไปตอนลงคำว่าอะไร แต่ถ้าเกิดว่าใครรู้นะ แบบสามารถรู้เลยว่าพอท่อง ตะจาริติแล้วก็หลับปุ๊บเนี่ย ถ้ารู้นะว่าลงคำว่าติแล้วหลับนะ โอ้โห อันนี้คือสุดยอดนะ ถือว่าแบบโอ้โหแบบจิตดีมากเลย แต่ไม่เป็นไรผมก็ทำไม่ได้นะ เราหลับไปตอนไหนไม่เป็นไร แต่ถ้าช่วงไหนจิตดีๆนะ เวลาเราตื่นขึ้นมาเนี่ย สมมติเราตื่น 6 โมงเช้าตี 5อะไรเงี้ย เป็นประจำมันก็จะตื่นเวลานั้นประจำนะครับ พอตื่นขึ้นมาเนี่ยปุ๊บ จิตมันท่องต่อเลยนะ จิตเนี่ยมัน นะชาลิติฉิมพา พอเด้งขึ้นมาลุกขึ้นมาเนี่ย ถึงจะแบบอาจจะแบบงงเงียบ้างเลยนะ แต่ใจมันท่องต่อเลยนะนะชาลิติฉิมพาลี แล้วเราถึงจะแบบค่อยๆเช้าแล้วเหรอนี่ เดี๋ยวจะต้องไปหุงข้าวไปอะไรก็ว่ากันไปนะ ผมเคยทำ แบบเนี้ยได้นะ ในบางครั้งนะ ไม่บ่อยนะ คือแบบในช่วงที่แบบว่า จิตมันดีๆอ่ะ มันเหมือนแบบว่า มันต่อเนื่องนะ เราหลับไปตอนไหนไม่รู้ แต่เราตื่นมาน่ะ จิตมันยังท่องอยู่เลยอ่ะ แล้วก็ มันจะ ผมว่า มันจะทำให้เราแบบ ได้พบกับความมหัศจรรย์ของพระคาถานี้นะ ถามว่า พระคาถาเนี่ย ผมเองนะเคยพบกับความมหัศจรรย์ของพระคาถานี้มา หลายครั้งนะ จริงๆผมก็เคยเล่าไว้ในคลิปอื่นๆแล้วนะว่า บางครั้งที่แบบว่าผลผลิตมีเยอะแต่ออเดอร์มีน้อยนะครับออเดอร์ล้นตลาดเนี้ยผมคิดว่าอยากจะได้ออเดอร์เพิ่มเนี้ย ผมนึกถึงคุณแม่บุญเรือนนะ แล้วก็ผมก็ท่องคาถาเนี้ย สักพักหนึ่งก็มีออเดอร์เพิ่มนะครับ ก็ เพิ่มประมาณนึงนะไม่ได้เยอะแยะอะไรอันนี้เคยเล่าไปแล้วนะ ผมก็ได้รับผลแบบดีหลายครั้งหลายหนนะ แล้วก็มีอย่างอื่นอีกนะ คืออันนี้ถือว่า ฟังกันเล่นๆแล้วสู่กันฟังนะผิดถูกก็อย่าไปซีเรียสนะครับ คือผมทำอาชีพเกษตรเนี่ย เวลาที่เราใส่ปุ๋ยหรือเราฉีดพ่นอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าฝนตกเนี่ย ในระหว่างฉีดหรือฉีดเสร็จปุ๊บตกปั๊บเนี่ยคือเท่ากับว่า มันล้างหมดเลยคือไอ้ที่ฉีดลงไปเนี่ยตุ่มละ1,000 2,000หรืออะไรเงี้ย ไม่มีค่าเลยเสียฟรีและเสียเวลาด้วย เพราะฉะนั้นเกษตรกรชาวสวนอย่างพวกผมเนี่ย จะกลัวฝนตกเวลาที่เราฉีดพ่น ปุ๋ย ทางรากทางใบอะไรเงี้ยเราจะไม่อยากให้ฝนตก แต่ถามว่ามันหน้าฝนเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเพราะว่า มันจะลงล็อกนะครับว่าจะต้องฉีดวันนี้ก็จะต้องฉีดวันนี้อาจ จะเลื่อนได้นิดหน่อยนะครับแต่บางครั้งเนี่ยหน้าฝนเนี่ย บางทีมัน ตกไม่ เลือกเวลาน่ะแล้วเราก็แบบว่า บางครั้งต้องเสี่ยง บางครั้งเนี่ยผมฉีดอยู่เนี่ย ท้องฟ้าแบบโอ้โหมืดมืดคลึ้มคลึ้มมาแล้วก็ เมฆก็ย้อยย้อยลงมาเนี่ย พอย้อยลงมาเนี่ยนะ ผมใจคอไม่ดีแล้วคือผมเพิ่งฉีดไปได้ครึ่งเดียวเองอะ่ะ แล้วถ้าตกลงมาเนี่ย ก็ล้างหมดอะไรเงี้ย ผมทำยังไง ผมมองท้องฟ้า ผมก็จะมีพระของคุณแม่แล้วก็มีลูกคุณแม่เนี่ยผมก็ ลูกขออาราธนาบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระโพธิสัตว์พระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ลูกขอบารมีของหลวงพ่อพุทโธน้อยบารมีของคุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติม ลูก ทำการเกษตรลูกกำลังฉีดพ่นปุ๋ยถ้าหากว่าฝนตกลงมาในตอนนี้ สิ่งที่ลูกฉีดลงไปก็จะสูญเปล่าลูกขอบารมี นะของหลวงพ่อพุทโธน้อยของคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมเนี่ย ขอให้ฝนเนี่ยอย่าเพิ่งตก นะขอให้พัดผ่านไปก่อน หรือถ้าจำเป็นจะต้องตกจริงๆเนี่ย ขอให้เว้นระยะให้ผมฉีดเสร็จสักชั่วโมงนึงก่อน ผมก็จะอธิษฐานอย่างเงี้ยนะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็ท่องคาถาพระฉิมพีนี่แหละ ผมก็ท่องไปเรื่อยๆนะชาลีติฉิมพาลี แล้วก็อธิษฐานแบบในใจว่าขอให้ฝนผ่านไปก่อนขอให้ฝนผ่านไปก่อนเนี่ย ตลอดเวลาที่นับถือคุณแม่มาผมทำแบบเนี้ย ผมทำเฉพาะครั้งที่แบบมันจำเป็นจริงๆนะ ผมก็น่าจะทำประมาณ6 ครั้งประมาณนี้นะครับประมาณ6 ครั้ง ก็ มีที่เอาไม่อยู่นะมีตกครั้งเดียว นะที่เหลือก็ผ่านไปหมดนะผ่านไปได้ด้วยดีคือผมไม่ได้ขอบ่อยนะบางครั้งถ้ามัน ใกล้จะเสร็จแล้วอะไรเงี้ยผมก็ไม่ขอนะปล่อยเลยมันเป็นธรรมชาติบางทีเราต้องนั่นนะ แต่ถ้าเกิดว่ามาตั้งแต่หัวม้วนเงี้ยโอ้โหผม ต้องขอให้คุณแม่ช่วยบ้างอะไรเงี้ยนะ ปกติผมจะไม่พยายามขออะไรที่มันฝืนเกินไปแต่มันได้ผลนะผมก็ไม่รู้นะบางท่านอาจจะนึก เอาคาถาโชคลาภไปท่อง ไปท่องไม่ให้ฝนตกมันเกี่ยวกันเลย คือผมไม่รู้นะเกี่ยวไม่เกี่ยวแต่ผมก็ท่องอย่างเงี้ยแหละ มันเป็นเหมือนการนึกถึงคุณแม่มากกว่านะ แต่ผมก็ท่องคาถานี้นะ แล้วก็คาถาเนี่ยนะคือแบบในเรื่องของโชคลาภหรืออะไรต่างๆเนี่ย ได้ดีจริงๆนะแต่ว่า ท่านท่องแล้วก็นึกถึง องค์พระศิวลีนึกถึงท่านพระอินทร์แล้วก็นึกถึงคุณแม่บุญเรือนเนี่ย แล้วก็ท่องเนี่ย ก็จะ ช่วยได้นะประสบความสำเร็จ ถ้ามันไม่เกินไปนะ แล้วก็อันนี้เป็นแง่มุมใหม่นะครับที่จะมาบอกกันก็คือ ถ้าใจกล้า ให้ว่าตอนก่อนเข้านอนก็ได้นะครับ ลองดูครับ แล้วก็ ท่องต่อไปทั้งคืนเลยท่องไปให้หลับไปเลยนะ ก็ดีนะครับดีขึ้นนะ เป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าผมอยากจะบอกอย่างหนึ่งนะ สิ่งที่ผมพูดมาเนี่ย คือ ไม่ใช่ว่า มันไม่ใช่ว่าทุกคนน่ะจะได้รับผลเสมอกันเหมือนกันนะ ถ้าไม่งั้นน่ะ ถ้าทุกคนน่ะ ท่องเหมือนกันขอคุณแม่เหมือนกัน ทุกคนก็ ไม่มีใครยากจนไม่มีใครอะไรใช่ไหมครับ แต่ละคนน่ะ บารมีหรือว่าต้นทุนมันไม่เท่ากันนะครับบางคนได้มากบางคนได้น้อย บางคน ถามว่า ไม่เห็นมีอะไรเลยไม่ได้อะไรเลย คือมันมีปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ แต่เท่าที่ผมเคยสังเกตมาจากคนที่รู้จักเนี่ยก็คือ ที่ไม่ได้เลยคือหนึ่งคือ ไม่ได้ศรัทธาจริงก็คือเหมือนกับ มาลองดูขอไปงั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ ไม่ได้อะไรมากก็แล้วเขาเหมือนกับเขาไม่ใช่ มันไม่ใช่ทางคือเขาก็อาจจะนับถือองค์อื่นๆอยู่อะไรเงี้ยมาแวะทางนี้เท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็อย่างหนึ่งอย่างที่สองก็คือว่า เรานับถือคุณแม่แล้วเนี่ย เราก็ต้องคิดถึงคุณแม่แล้วก็ ทำตามอย่างที่คุณแม่ท่านสอนนะ ก็คือ เป็นคนดี อยู่ใน การบุญงานกุศล นะครับแล้วเราจะต้องรู้สึกว่าตัวเราเปลี่ยนไปนะ เมื่อมานับถือคุณแม่แล้วเนี่ยตัวเราเปลี่ยนไปไม่ใช่เรื่องโชคลาภหรืออะไรนะ เป็นเรื่องของจิตเราอะคือพอคนเราเนี่ยพอนึกถึงคุณแม่นึกถึงอะไรเนี่ย แล้วก็สวดมนต์สวดคาถาสวดอะไรบ้างเนี่ย นั่งสมาธิบ้างนะ เราไม่ใช่พวกเข้มข้นอะไรขนาดนั้นหรอกนะเป็นธรรมดานี่แหละ แต่มันจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงของตัวเองนะอย่างผมเนี่ย แต่ก่อนก็เป็นคนที่ เหมือนกับ หุนหันพลันแล่นอะไรเงี้ย เดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่า น้อยลงถามว่ายังมีอยู่ไหมยังมีอยู่แต่บางครั้ง รู้ตัวเลยว่า มันตัดได้เร็วขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ค่อย พอเรานึกถึงคุณแม่ปึ๊บมันก็จะไม่ค่อยจะไปนึกถึงเรื่องอื่นนะ บางทีถ้ามีคนเขา มาพูดอะไรที่เราไม่ค่อยชอบใจหรือว่าอะไรเงี้ยบางทีเราก็ ผ่านไปแล้วไม่มีอะไรไม่ได้นึกอะไรนึกถึงคุณแม่ดีกว่า เราไม่ไปนึกถึงเรื่องที่ไม่ดีหรืออะไรเงี้ย ผ่านไปแล้วมันก็ค่อยๆปรับค่อยๆปรับอ่ะ แต่ถ้าเกิดแบบบางคนนะถ้าเกิด บางท่านเป็นผู้ปฏิบัติธรรมนะ สวดมนต์นั่งสมาธิอย่างเอาจริงเอาจังเนี่ยผมว่า ต้องไปได้เยอะแน่เลยอย่างผมคือผมไม่ ได้ไปขนาดนั้นนะครับผมไปไม่ถึงเหมือนกันผมเป็นแค่ ค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบค่อยๆไปนะครับ อย่างน้อยไปช้าๆก็ยังดีกว่าเราไม่ไปเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมมาพูดถึงเรื่อง คาถาพระฉิมพีนะครับพระฉิมพีกับพระศิวลีนี่คือเหมือนกันนะครับเป็นแค่ ศัพท์นะครับเป็นแค่ศัพท์ ความหมายเดียวกัน มาพูดถึงคาถาพระฉิมพลีของคุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติมนะครับ ในแง่มุมที่คุณแม่เคยบอกเคล็ดลับไว้ว่า นะครับ ถ้าใจกล้าให้ว่าก่อน เข้านอนก็ได้ ให้ครบตามกำลังวันนะครับ แล้วก็ ผมก็เสริมไปว่า ถ้าเรานอนแล้วเราก็ท่องไปด้วยท่องให้หลับไปเลย ใจก็ไม่ฟุ้งซ่านนะครับแล้วก็ ไม่ฝันร้ายไม่ค่อยอะไรนะครับ บางทีแบบมันนิ่งเงียบนอนหลับเหมือน ไม่ค่อยมีสะดุ้งตื่นหรือว่าอะไรอย่างนี้ครับนอนหลับ ดีนะครับ ครับก็ สำหรับท่านที่เข้ามา ชมนะครับมาติดตามนะครับ ผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับบางท่านก็เข้ามาเม้นต์นะครับ เป็นกำลังใจนะครับต้องขอบคุณนะครับ ผมเองก็ พูดถึงอันนี้หน่อย อันนี้นะครับเป็น รูปหล่อ คุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติมนะครับเป็นเนื้อเรซินนะครับ อันเนี้ย พี่ชายท่านหนึ่งนะครับชื่อพี่ธีรพงศ์นะครับปัจจุบันเนี่ยท่านก็เป็น ทำงานอยู่พิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งนะครับ ไม่ได้ขออนุญาตท่านก็เลยไม่ขออนุญาตพูดว่าท่านเป็นใครมากไปกว่านี้นะครับ สมัยก่อนน่ะท่านน่ะทำนะครับ เป็นเรซินเนี่ยท่านมีบล็อกแล้วก็ท่านก็ทำลงสีเองนะครับ เนี่ยแล้วก็ผมก็เห็นนะ ผมก็เข้าไปขอพี่เขานะว่าเออพี่ครับพี่เคยทำแบบเนี้ยผมอยากได้บ้างอะไรเงี้ยตั้งแต่สมัยแรกๆนู้นเลย พี่เขาก็บอกว่าตอนเนี้ยเขาไม่มีเดี๋ยวถ้าเกิดเขาทำใหม่แล้วก็เขาจะส่งมาให้ผมนะ ก็นานเลยนะครับ แล้วอยู่ดีวันหนึ่งพี่เขาเหมือนว่าของนี้ต้องใช้เวลานะครับ พี่เขาก็ทำแล้วก็ส่งมาให้ผมนะ ผมอะยังนึกถึงนะครับ พี่ธีรพงศ์นะครับ ที่มอบมาให้นะครับ ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะครับ ก็ไม่ได้ติดต่อพี่เขานานแล้วนะ เป็นเพื่อนอยู่ในเฟซนี่แหละ กดไลค์อะไรอยู่แต่ว่าไม่ได้ทักไปอะไร เพราะว่าไม่ได้อยากรบกวนพี่เขานะครับ ผมอะขอบคุณพี่ธีรพงศ์ด้วยนะครับ ที่เคยมอบรูปหล่อคุณแม่อันเนี้ยองค์เนี้ยให้ผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับ ขอบารมีของหลวงพ่อพุทโธน้อยนะครับ คุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติมนะครับ บารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ มีอายุยืนนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ขอให้ท่านมีแนวชีวิตรุ่งโรจน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมนึกถึงคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ